เจ็ดกิโลละแปดสิบหกบาท
มื้อนี้เข้าบทเป็นพ่อค้าขายเสื้อเด้อครับเด้อ ไผสนใจของเด็กเล็กเด็กน้อยมาซื้อได้ครับ
ไข่เหลือ
นี่ครับ
สี่บาทนะคะ โครงไก่ค่ะ
นี่ครับ
ใหญ่ๆเนื้อเยอะๆเลยค่ะ
ขายบ่แพงครับ สองร้อยสี่สิบเก้าบาท ไผมีลูกเล็กเด็กแดงครับ ลูกน้อยๆอ่อนๆครับ
กิโลละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท ชิ้นส่วนเป็ด
แจ๋วครับ
มีเช่นกันนะคะ
ตัวนี้
น่องเป็ด
สองร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
นะคะ
ตัวนี้ก็สองร้อยสี่สิบเก้าบาท แจ๋วครับ แจ๋วครับ
เป็ดค่ะชิ้นส่วนเป็ด
วันนี้เป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าครับ เป็นไงครับ
นำชิ้นส่วนเป็ด
แจ๋วบ่
เมนูกับข้าว
ของแท้ ของแท้ต้องหัวหน้าแจ๋วครับ
อาหารเสริมได้เลยนะคะ
นี่ครับ โอ้ย ต้องออกแอกนะครับ ตัวนี้ร้อย ตัวนี้
ใจ
เขาขายเป็นชุดเด้อตัวนี้ ตัวนี้ชุดครับ ตัวนี้ขายเป็นชุดครับ
นะคะ
ตัวนี้ชุดละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท บ่แพงพอเม็ดครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ
นะคะอยู่ที่นี่ค่ะเรียนเชิญกันได้เลยค่ะ
ขายเบิดคู่สิ่งคู่อย่างเขาจั่งค่อยว่าหัวหน้าแจ๋วครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท แจ๋วครับ แจ๋วครับ
มาบ้างค่ะวันนี้